ปริมในฐานะนักโหราศาสตร์ จะขออนุญาตทำนายตามตำราตามประสบการณ์ โดยการทำนายนั้นจะมีทั้งมุมดีและมุมเสีย จึงขอพูดตามความเป็นจริง ซึ่งปริมในฐานะผู้ที่เชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดคนหนึ่งนั้น ก็อยากให้ผู้รับชมทิ้งคำทำนายในด้านที่อาจจะส่งผลเสียไว้แค่ในคลิปเท่านั้น แล้วเลือกฟังเลือกจำแต่สิ่งดีๆ เก็บเกี่ยวคำทำนายที่ดีๆเอาไว้ จะได้มีความคิดบวก มีพลังงานบวกทำให้ชีวิต พบเจอแต่เรื่องดีๆ เป็นไปได้ตามที่ใจวาดฝันไว้ ปริมขอให้ทุกคนสมความปรารถนาและมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ปิมจะมาทำนายทายทักดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปีนี้สนุกมากๆ เพราะว่ามีดาวโคจรย้ายราศีถึง สาม ดวงด้วยกันค่ะ และเรามาเริ่มที่ลัคนาราศีเมษไปกันเลย ชาวลัคนาราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงตนเอง พัฒนาความรู้ตัวเอง ความคิดตัวเองเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จก้าวหน้าในชีวิตค่ะ
คำทำนายต่อไปนี้เป็นคำทำนายโดยรวมของแต่ละลัคนาราศี อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หากต้องการให้ตรงมากที่สุด สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เพื่อรับการตรวจดวงชะตาส่วนตัวได้นะคะ
ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีราหูนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินค่ะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินนะคะ และเขาจะอยู่ไปถึง หนึ่ง ปีครึ่ง หมายความว่าตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ และอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปิมเชื่อว่าหลายๆ คนรู้จักคำนี้นะคะ คือราหูค้นทรัพย์คือการที่พอราหูเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยจะทำให้มีรายจ่ายเรื่องการเงินเยอะนะคะ มีภาระต้องรับผิดชอบ หรือว่ามีอะไรที่มันต้องฉุกเฉินที่ต้องใช้จ่ายเงินนะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีข้อดีด้วยนะ เพราะว่าการที่ราหูเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย มันจะทำให้เรือนการเงินของคุณเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง คือจะทำให้คุณอะอยากรวยมากๆ รู้สึกว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยฉันต้องรวยกว่านี้นะคะ คุณเลยต้องมีการกระปี้กระเป๋าทะเยอทะยานในชีวิต หาอะไรสิ่งแปลกใหม่ทำนะคะ เพื่อที่จะหาเงินได้เยอะๆนั่นเอง อันนี้คือข้อดีของการที่มีราหูอยู่ในเรือนการเงินค่ะ แต่ข้อเสียของการที่มีราหูค้นทรัพย์นะคะ คือการที่พออยากรวยมากๆแล้วเนี่ย มันทำให้มองหาทางลัดค่ะ อยากที่จะหาเงินได้เร็วๆ อยากจะหาเงินได้เยอะๆในเวลาสั้นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอชาวลัคนาราศีเมษมีราหูอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ต้องเตือนสติตัวเองเลยว่าอย่าโลภค่ะ เพราะอาจถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินได้ค่ะ และอย่างที่ปิมบอกก่อนหน้านี้นะคะ คือดาวใหญ่มีการเดินย้ายออกจากราศีนะคะ ถึง สาม ดวงนะคะ ราหูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ และเขาจะย้ายออกจากเรือนกระดุมพักคือเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ย้ายไปอยู่ในเรือนตนุของคนลัคนาราศีเมษค่ะ ตนุแปลว่าตัวตน แปลว่าร่างกายนะคะ แปลว่าจิตใจความคิดคือมันหลากหลายมากเลย มันคือตัวตนของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ทีเนี้ยพอราหูเข้าไปอยู่ในเรือนนี้เนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องน้ำหนักค่ะ คุณจะน้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นแน่นอนเอาจริงคือบางคนเนี่ยแบบมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นมีโรคภัยเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะแต่ถ้าพื้นดวงของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายดีอยู่แล้วคือเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วด้วยนะคะที่ไม่เกี่ยวกับดวงเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าดูแลตัวเองดีออกกำลังกายการอาหารการกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะแล้วก็ระวังเรื่องการคิดผิดตัดสินใจผิดค่ะเพราะว่าราหูนะคะทายลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหูค่ะเวลาราหูมาทับตัวเองแบบเนี้ย จากที่เคยคิดแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยมาตลอดอะมันอยู่ๆมันจะคิดอีกแบบนึงเลยอะมันจะไปอีกรูปแบบนึงแบบที่เราแบบหน้ามือเป็นหลังมือหลังมือเป็นหน้ามือคือแบบว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ได้ไงทั้งความคิดทัศนคติอารมณ์นะคะคือแบบว่ามันผันผวนกับตาลปัตรหมดเลยเพราะฉะนั้นนะคะพอเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยคือต้องฟังคนอื่นด้วยเชื่อคนอื่นด้วยเชื่อคนรอบข้างเชื่อแฟนเชื่อพี่น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือการที่ราหูเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนตัวเองและเล็งเข้าไปในเรือนคู่แบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังเรื่องการใส่อารมณ์กันมากๆเลยค่ะเพราะว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเขามีราหูมาทับนะคะแล้วก็เจอมฤตยูเดิมด้วยแบบนี้นะคือคนที่มีแฟนเป็นชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะอารมณ์เขาจะแบบ เอ่อคุกรุ่นได้ตลอดเวลานะคะคืออย่าใส่อารมณ์ใส่กันคนนึงร้อนคนนึงต้องเย็นค่ะสำหรับบางคนนะคะที่เคยดูดวงมาก่อนหน้านี้หรือว่าฟังเรื่องดวงมาก่อนหน้านี้นะคะก็จะเคยได้ยินว่าดาวมฤตยูเนี่ยอาจจะมีการเดินย้ายราศีนะคะแต่สำหรับในโหราศาสตร์แขนงของปิมนะคะดาวมฤตยูตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายราศีใดๆนะคะยังอยู่ในราศีเมษแบบเดิมค่ะว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีมากๆของคนลัคนาราศีเมษนะคะเพราะว่ามีพฤหัสนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะค่ะแค่ชื่อว่าเรือนลาภะเนี่ยก็ฟังดูดีแล้วใช่ไหมลาภะมันคือแบบลาภโชคลาภนะคะดังนั้นเนี่ยพอพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนเนี้ยมันก็จะให้ผลให้คุณนะคะไปตามดาวพฤหัสอะคือดาวพฤหัสมันเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้ผลดีนะคะเป็นเหมือนเทวดาเป็นเหมือนแบบประตูสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนลาภะอย่างนี้นะเขาก็จะแบบให้โชคให้ลาภนะคุณก็จะสมหวังในเรื่องการหาเงินงานอดิเรกก็จะสามารถทำให้คุณมีรายได้ช่องทางใหม่ๆนะคะเพราะลาภะจริงๆมันก็คือผลประโยชน์รายได้เสริมอะไรอย่างนี้นี่เองจริงๆแล้วอ่ะดาวพฤหัสอ่ะเขาเคยมาอยู่ในราศีกุมและเป็นเรือนลาภะของคนลัคนาราศีเมษรอบหนึ่งแล้วนะคะก็คือช่วงเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงสิงหาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่ว่าพอหลังเดือนสิงหานะคะเขามีการเดินถอยหลังแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ในเรือนกัมมะคือเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเพิ่งจะมาย้ายออกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนลาภะเอง และทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะอยู่ในเรือนลาภะนะคะไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องการงานในการหารายได้เสริมนะคะ หรือว่าแบบเพิ่มเงินเดือนให้คุณ หรือเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศให้คุณนะคะ ปรับเปลี่ยนสถานะการงานของคุณให้ดีขึ้น หรือว่าแบบมีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะคะ คุณอาจจะแบบไปช่วยเขานิดนึง แล้วคุณก็ได้ส่วนแบ่งกลับมา คือแบบคุณจะมีความสมหวังในเรื่องแบบลาภผลรายได้สิทธิพิเศษ สวัสดิการพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นมาแน่นอนค่ะ เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวการงานของคนลัคนาราศีเมษค่ะ อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด ดังนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณเหนื่อยและหนักนี่แหละในเรื่องการทำงานนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันคือดาวของความแบบความพยายามความอดทนบากบั่นนะคะ ความหนักความเหนื่อย การรอคอยการช้านานนะคะ และพอดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเกษตรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้งานของคุณเนี่ยแบบ มีเข้ามาอย่างสม่ำเสมออะแบบคนป้อนงานให้สม่ำเสมอแบบอยู่ๆแบบคนก็เรียกใช้คุณตลอดอย่างเงี้ยค่ะ มีงานเข้ามารายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอเลยนะ แต่จริงๆแล้วก็ต้องดูพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ ถ้าคุณไม่ได้มีดาวการงานเรือนการงานที่แบบว่าแย่นะคะ คืองานของคุณเลิศแน่นอนในสองปีครึ่งนี้ค่ะ จริงๆไม่ใช่สองปีครึ่งนะ ต้องเป็นห้าปีด้วย เพราะว่าดาวเสาร์นะคะ เป็นเกษตรเจ้าเรือนราศีกุมด้วยอีกราศีหนึ่งค่ะ ในวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยดาวเสาร์นะคะ เขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมค่ะ ได้ตำแหน่งเกษตรเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ คือพอดาวการงานเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะลาภผลผลประโยชน์แบบเนี้ย คิดดูสิ คือความหมายมันดีมากเลยนะ กรรมะการงานเข้าไปอยู่ในลาภผล คือคุณจะสมหวังสำเร็จเรื่องการงาน สิ่งที่คุณปรารถนาไว้มันจะเป็นจริงค่ะ ถ้าคุณเคยคิดเคยฝันว่าคุณอยากจะทำงานแบบนี้นะ แล้วแบบว่าให้มันสำเร็จแบบนี้ คุณเคยคิดเอาไว้ในหัวอะไรอย่างนี้นะ มันจะได้แบบนั้นจริงๆค่ะในปีนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะแบบมีการงานที่เหนื่อยหนักมากขึ้น รับผิดชอบงานเยอะขึ้นนะคะ อาจจะแบบว่าเจ้านายไว้วางใจคุณมากขึ้น คุณก็เลยได้รับงานมากขึ้น แต่ว่ามันก็จะทำให้คุณเป็นที่รักของเจ้านายนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการปัญหาขัดแย้ง มีการแบบโต้แย้งกับเจ้านายผู้ใหญ่แหละ เพราะว่าด้วยดาวมันมากระทบกันนะคะ แต่พอปีนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะ ถ้าหากคุณได้ทำงานที่ใหม่และเจอเจ้านายใหม่นะคะ แน่นอนเลยเขาจะแบบเห็นผลงานของคุณ เขาจะแบบอุ้มชูคุณอะจะเป็นแบ็คสนับสนุนคุณด้านหลังแน่นอนค่ะ แต่หากคุณยังทำอยู่กับบริษัทเดิมเจ้านายเดิมนะ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้มันจะหายไปหมดเลย มันจะกลายเป็นว่าเขาแบบให้แต่สิ่งดีๆกับคุณนะเขาจะเห็นด้วยไปกับคุณ เขาจะฟังคุณ เขาจะสนับสนุนคุณเหมือนกันค่ะ